สวัสดีครับ พี่โอครับ จากศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อต่างประเทศ Learning Curve วันนี้พี่โอก็จะมีหัวข้อดีๆ มาแบ่งปันให้กับน้องๆเช่นเคยนะครับ หัวข้อในวันนี้ก็คือเตรียมตัวก่อนเดินทางไปเรียนต่อนิวซีแลนด์นะครับ หลังจากที่น้องๆวีซ่าผ่านแล้วนะครับ แล้วก็เราก็จะถึงขั้นตอนการเตรียมตัวที่จะเดินทางละนะครับ มีขั้นตอนอะไรบ้างเนาะพี่โอก็จะแบ่งเป็นแบบง่ายๆนะครับ อยู่ ห้า หัวข้อด้วยกันนะครับ เราไปดูหัวข้อแรกกันเลย ข้อแรกก็คือเอกสารสำคัญและสิ่งของอะไรบ้างควรนำติดตัวขึ้นเครื่องนะครับ อย่างแรกสุดเลยนะครับ เข้าห้างเดินไปซื้อ กระเป๋า <laughs> เป็นกระเป๋าเหมือนเป็นกระเป๋าเขาเรียกอย่างพี่โอพี่โอเรียกติดปากว่าเป็นกระเป๋าจิงโจ้ครับ ซึ่งเป็นกระเป๋าคาดเอวครับ เราจะใช้สำหรับการใส่พวกพาสปอร์ตแล้วก็เอกสารสำคัญนะครับ เดี๋ยวมีรูปโชว์ให้ดูด้วยเนาะว่าเป็นเป็นลักษณะรูปกระเป๋าเป็นแบบไหนยังไงนะครับ เรามาดูเรื่องเอกสารกันก่อน เอกสารแรกที่ต้อง ติดตัวไปแน่ๆเลยจะต้องมีพาสปอร์ตนะครับ เล่มปัจจุบันนะครับ เล่มที่ยังไม่หมดอายุเนาะ เล่มที่เราใช้ในการทำวีซ่านะครับ อันนี้ไม่มีไม่ได้เลย ไม่มีเดินทางไม่ได้เลยนะครับ ข้อต่อมาก็คือ วีซ่านักเรียนนะครับ วีซ่านักเรียนเนี่ยหลังจากที่น้องๆได้รับแล้วนะครับ วีซ่านักเรียนประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยมันจะไม่ไม่ใช่สติกเกอร์แปะลงไปในพาสปอร์ตนะครับ แต่ว่าจะเป็นกระดาษ เอ สี่ สองแผ่นนะครับ อย่างที่น้องๆเห็นในรูปนี้นะครับ นี่คือหน้าตาของ วีซ่านักเรียนที่นิวซีแลนด์นะครับ นำติดตัวไปด้วย ย้อนกลับไปอีกรอบหนึ่ง หนึ่งพาสปอร์ต สองวีซ่า แล้วข้อสามล่ะ ข้อสามก็คือตั๋วเครื่องบินนะครับ หรือว่า e-ticket e-ticket นั่นเอง ปัจจุบันนี้นะครับน้องๆ ในการที่เราไปโชว์ตัวหรือก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องเพื่อทำการเช็คอินนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องนำนำ e-ticket หรือว่าปริ้นตั๋วไปก็ได้นะครับ โดยทั่วไปแล้วถ้าเกิดยื่นพาสปอร์ตไปน้องๆรู้วันเวลากำหนดการเดินทางแล้วเนี่ยทางสายการบินแล้วก็เคาน์เตอร์ของสายการบินนะครับเขาทราบอยู่แล้วว่ามีชื่อของน้องเป็นผู้โดยสารนะครับจริงแล้วไม่ต้องนำไปก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะนำติดตัวไปก็ได้นะครับสำหรับ e-ticket เนาะ ข้อที่สี่ก็คือจดหมายรับรองจากสถาบัน ตรงนี้นะครับก็คือเขาเรียกว่าเป็นตัว offer letter หรือ acceptance letter นะครับซึ่งตรงนี้โดยปกติแล้วพี่โอเป็นคนทำหน้าที่สมัคร เรียนให้กับน้องๆใช่ไหมครับพี่โอก็จะส่งตัวนี้หรือว่า print printเอาให้นะครับให้กับน้องๆไป นะครับก็ปริ้นตัวนี้ติดไปด้วยเนาะนะครับข้อต่อมานะครับข้อที่ห้าเนาะก็คือ accommodation Confirmation Letter ตรงนี้นะครับสำหรับน้องๆที่จองที่พักไว้กับทางสถาบันนะครับ เขาจะมีจดหมายออกมาให้นะครับว่าเขา confirm ที่พักสำหรับให้น้องๆ ไม่ว่าจะเป็นที่พักแบบโฮมสเตย์หรือที่พักแบบ หอพักกันนะครับ ก็จะมีจดหมายออกมาให้ปริ้นออกมาแนบไปพร้อมกับตัว offer letter หรือจดหมาย ตอบรับจากสถาบันนะครับ ข้อที่ หก ก็คือ Airport Pickup Confirmation Letter Airport Pickup Confirmation Letter ก็คือจดหมายถ้าเกิดว่าน้องๆจองคนมารับที่สนามบิน เป็นคนที่ชูป้ายเนาะชื่อน้องนะครับเวลาน้องเดินออกจาก gate มาใช่ไหมครับก็จะเห็นว่ามีคนมารอรับน้องที่สนามบิน ถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนที่จองนะครับ ควรจะมีเอกสารตัวนี้ด้วยเนาะเขาเรียกว่าอีกครั้งหนึงนะครับเขาเรียกว่า Airport Pickup Confirmation Letter นะครับ เพราะในนั้นน่าจะบอกว่าคนคนมารับน้องชื่ออะไรเบอร์โทรติดต่อฉุกเฉินเป็นแบบไหนยังไงนะครับ ก็คือต้องปริ้นติดตัวไปด้วยเนาะเผื่อว่าพอไปถึงที่สนามบินที่นู่นเนี่ยน้องๆเกิด เอ๊ะทำไมไม่เห็นเขาเลยไม่เห็นมีคนมาชูป้ายรับฉันเลยอย่างเงี้ยน้องๆจะได้ติดต่อคนที่มารับได้ถูกนะครับ อ่ะข้อที่เจ็ดนะครับสำหรับน้องๆบางคนเนาะที่ที่มีโรคประจำตัว มีอย่างเช่นบางคนเป็นอะไรดีเป็นหอบหืดเงี้ยครับหรือว่าบางคนเป็นคน เวียนหัวบ่อยอย่างเงี้ย หรือว่ามีเป็นคนที่บางคนนะเป็นโรคประจำตัวจริงๆ ที่ต้องทานยาประจำและทานยาให้ตรงเวลาแบบนี้ครับก็ควรจะเตรียมไปด้วยนะครับ แต่ว่าที่สำคัญเนาะก็คือเวลาน้องๆเตรียมขึ้นเครื่องไปครับ ควรจะเป็นยาที่ซองยาเนาะหรือว่าแพ็คแพ็กเกจของของยาเนี่ยที่บอกบ่งบอกอว่าเป็นยาชนิดอะไรเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่มีปัญหาตอนเข้าตมที่ที่นิวซีแลนด์นะครับเขาจะได้รู้เนาะว่าน้องเนี่ยต้องกินยาประเภทนี้นะครับ ข้อที่ แปด นะครับ นอกจากกระเป๋า ที่ใส่เอกสารเล็กๆแล้วนะครับ กระเป๋ากระเป๋าคาดเอวเนาะหรือว่ากระเป๋าสะพายเนี่ยก็ควรจะมีกระเป๋าเป้หรือกระเป๋าถือหรือว่า กระเป๋าที่ไซส์ไซส์ที่มันสามารถถือขึ้นเครื่องได้ไว้ใบหนึ่งนะครับ เพื่ออะไรเพื่อว่าน้องๆจะได้ใส่ตัวเอกสารต่างๆ รวมถึงข้าวของเครื่องใช้เครื่องสำอางอะไรเงี้ยนะครับลงไปในกระเป๋านั้นด้วย ในกระเป๋าใบนี้นะครับสมมติว่าเป็นเป้แล้วกันเนาะอย่างพี่โอเนี่ยชอบพกเป้นะครับอีกใบหนึ่งเนาะในเป้ของพี่โอเนี่ยก็จะมีมีปากกานะครับ แล้วก็มีไอตัวตัวที่ลบคำผิดนะครับ เนาะเผื่อว่าน้องๆจะต้องเซ็นเอกสารอะไรขณะที่กำลังขึ้นเครื่อง หรือว่าขณะที่อยู่บนเครื่องนะครับ ก็ต้องใช้ปากกาเนาะอย่าลืมไปนะครับ ไม่ใช่ไปขอยืมคนข้างๆนะครับ เนาะแต่ถ้าเกิดกรอกผิดเนี่ยก็จะสามารถลบได้ก็มีที่ลบคำผิดไปเนาะ อันที่สองคือขาดไม่ได้เลยก็คือโทรศัพท์มือถือนะครับ อันนี้เหมือนเป็นปัจจัยที่ห้าของพวกเรากันไปแล้วเนาะ แล้วก็สำคัญมากนะครับ โทรศัพท์มือถือนะครับน้องๆ สำคัญจะต้องมีนะพี่โอว่ายังไงยังไงทุกคนก็ต้องพกโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็ให้ซื้อซิมการ์ดที่สามารถใช้ในต่างประเทศได้นะครับ ลองโทรถามที่บริษัทที่น้องๆใช้บริการอยู่นะครับ หรือว่าศูนย์บริการโทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เอ เอส True หรือว่า ดี แท็ก อะไรเงี้ยนะครับ ก็โทรถามเขาว่าซิมที่ใช้ในต่างประเทศเนี่ย ราคาเท่าไหร่ยังไง แล้วก็จัดการให้เสร็จสรรพนะครับ ก่อนขึ้นเครื่องก็เปลี่ยนซิมนั้นนะในเครื่องมือถือของเรานะครับ ต่อมาก็คือสำหรับน้องๆที่ไประยะยาวนะครับ แล้วแล้วจำเป็นจะต้องใช้ตัวโน้ตบุ๊กหรือว่าแล็ปท็อปเนี่ยก็คือนำติดตัวไปด้วยนะครับ และก็บางคนเนี่ยใช้แท็บเล็ตนะครับ ก็คือก็ จะได้ใส่ในกระเป๋าใบนี้ได้เนาะ สรุปก็คือพวกอุปกรณ์สื่อสารต่างๆนะครับ ก็จะมีอยู่สามอย่างหลักๆนะครับ ก็คือมือถือเนาะโน้ตบุ๊กแล้วก็แท็บเล็ตนะครับ ก็ ติดไปใส่ในกระเป๋าเป้คู่ใจของเราถือขึ้นเครื่องไปด้วยนะครับ ต่อไปก็คือ power bank นะครับ อันนี้สำคัญเลยเนาะเผื่อว่าเราใช้ชาร์จมือถือนะครับ power bank เนี่ยไม่ ห้ามโหลดใต้ท้องเครื่องพร้อมกับกระเป๋าใบใหญ่นะครับ จะต้องถือขึ้นเครื่องนะครับ ขนาดความจุอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน เอ็ม เอ เอช นะครับ หรือไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบ โวลต์นะครับ หนึ่งอันเนาะ แล้วก็ข้อต่อไปก็คืออ่าพี่โอเป็นคนชอบติดหมอน ก็คือต้องเอาเป็นหมอนแบบ ที่เป็นเป็นรูปครึ่งวงกลมอะครับ ก็คือเตรียมไปด้วยเนาะ ก็เวลาเวลานอนจะได้ไม่กับแบบเจ็บคอคอเอียงไปเอียงมานะครับ หรือว่าบางคนอาจจะปิด ติดผ้าปิดตาก็เตรียมไปด้วยก็ได้นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญบนเครื่องแอร์เย็นมากๆเลยนะครับ ก็อย่าลืมเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อหนาว ติดไปด้วย นะครับ และอันเนี้ย อีกอันหนึ่งก็คือผ้าขนหนูผืนเล็กสำหรับเช็ดหน้า เผื่อบางอย่างพี่โอในสมมติว่าตื่นนอนตอนเช้าเครื่องใกล้จะลงแล้วพี่โอจะต้องเข้าน้ำไปแปรงฟันใช่ไหมครับ เราจะได้มีผ้าผ้าขนหนูผืนเล็กเนี่ยเอาไว้เช็ดหน้าซับหน้าอะไรเงี้ยตอนเช้าๆก็อันนี้แล้วแต่นะครับว่าใครสะดวกแบบไหนแต่พี่โอก็คือติดกับผ้าผ้าขนหนูแบบผืนเล็กด้วยจะติดเข้าไปด้วยเพราะมันไม่ได้หนักอะไรแล้วมันสามารถใส่เป้ได้นะครับต่อมานะครับในยุคสถานการณ์แบบนี้เนาะทิชชู่เปียกนะครับเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับก็ควรจะติดไปด้วยนะครับแล้วก็อย่างเมื่อกี้พี่โอพูดถึงผ้าขนหนูไปแล้วก็จะมีเรื่องแปรงสีฟันยาสีฟันนะครับขนาดเล็กๆก็พอขนาดเล็กๆกันนะครับ แล้วก็น้ำยาบ้วนปากอันเนี้ยอะไรที่มันเป็นเป็น liquid นะครับเป็นน้ำเนี่ยไม่ควรจะเกิน
ร้อย เอ็ม แอล
เป็นกฎของการบินนะครับว่าอะไรที่เป็น liquid หรือว่าเป็นเป็นน้ำเป็นครีมอะไรต่างๆเนี่ยก็คือไม่เกินห้าสิบมิลอันเนี้ยติดตัวใส่กระเป๋าเป้คู่ใจเราไปด้วยนะครับแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับน้องๆก็คืออ ในกระเป๋าถือของเราที่ถือขึ้นเครื่องไปเนี่ยพร้อมกับข้าวของสิ่งของต่างๆเหล่านี้ที่ใส่เป้ลงไปเนี่ยน้ำหนักไม่ควรจะเกินเจ็ดกิโลนะครับแต่ถ้าเกินมานิดหน่อยก็ก็ลองถามที่เคาน์เตอร์เช็คอินดูนะครับว่าอยู่หยวนให้เราได้หรือเปล่านะครับข้อต่อมาข้อที่เก้านะครับข้อที่เก้าพี่โอได้พูดไปแล้วเนาะว่าเอ่ออย่างอย่างพี่โอเคยเกริ่นไปว่าในเรื่องของการเตรียมปากกาขึ้นไปนะครับเสร็จแล้วก็เอ่อน้องๆเนี่ยอาจจะต้องใช้กรอกอะไรนะครับตอนนี้พี่โอก็จะมีใบเนี่ยโชว์ให้น้องๆดูนะครับเขาเรียกว่าเป็นใบ New Zealand Passenger Arrival Card นะครับก็คือใบตมนั่นเองคือใบกรอกคนเข้าเมืองนะครับเหมือนต่างชาติเข้ามาในบ้านเราเนี่ยเขาก็ต้องกรอกเป็นชื่อนามสกุลพาสปอร์ต number บินมาจากไหนอะไรต่างๆเช่นเดียวกันครับว่าน้องๆจะไปที่นิวซีแลนด์เนาะพอใกล้ๆเครื่องจะลงครับคุณแอร์คุณสจวตเนี่ยครับเขาก็จะเอกสารตัวนี้นะครับแจกให้กับน้องๆบนเครื่องนะครับก็คืออ่าน้องๆก็กรอกไปตามนั้นเลยกรอกไม่ยากครับง่ายๆเลยก็คือแค่ถามชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดอะไรเงี้ยนะครับไปพักที่ไหนเราก็สามารถใส่ชื่อที่พักของ host family หรือที่พักเป็นหอพักที่เราจะไปพักก็ได้นะครับ ซึ่งซึ่งก่อนเดินทางเนาะเดี๋ยวยังไงเนี่ยพี่โอสำหรับน้องๆตัวเล็กๆกันนะครับพี่โอจะสอนเรื่องของการกรอกไอตัวของ New Zealand Passenger Arrival Card ด้วยนะครับตรงนี้ไม่ต้องกังวลเนาะจากข้อหนึ่งที่ผ่านมานะครับน้องๆเนาะก็คือในเรื่องของเอกสารต่างๆทั้งหลายแหละที่พี่โอพูดมาเนี่ยครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก่อนเดินทางนะครับพี่โอจะทำการ pre-departure guide ให้กับน้องๆทุกคนรวมถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับโดยที่พี่โอเนี่ยจะจัดเรียงเอกสารตามที่พี่โอพูดมาให้ทั้งหมดและเซตเป็นเซตไว้เลยว่าอาเซตเนี้ย ถือขึ้นเครื่องนะมีอะไรบ้างอะไรยังไงนะครับตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับผมยังไงพี่โอเนี่ยจะเตรียมให้อยู่แล้วก่อนที่จะเดินทางนะครับ เรามาต่อกันที่ข้อที่สองเลยนะครับก่อนที่เราจะเดินทางเนี่ยก็ควรจะตรวจสุขภาพร่างกายและสุขภาพฟันนะครับน้องๆบางคนอาจจะใส่ เหล็กดัดฟันอยู่หรือว่าบางคนยังไม่ได้ไปขูดหินปูนเลยบางคนยังไม่ได้ไปอุดฟันเลยอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของฟันนะครับให้ไปทำก่อนที่จะเดินทางได้เลยนะครับส่วนเรื่องการตรวจสุขภาพร่างกายเนี่ยเพื่อความเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะครับอย่างพี่โอเองเนี่ยพี่โอเดินทางบ่อยใช่ไหมครับเวลาพี่โอ ไป visit มหาวิทยาลัยหรือว่าโรงเรียนในต่างประเทศเนี่ยพี่โอก็จะไปฉีดวัคซีนก่อนแบบนี้ครับก็ก็แล้วก็ไปตรวจสุขภาพร่างกายก่อนว่าร่างกายเราเป็นแบบไหนยังไงตรงนี้นะครับเรื่องสุขภาพร่างกายแล้วก็สุขภาพฟันนะครับก่อนที่น้องๆจะเดินทางเนาะ ก็คือไปตรวจ check up ให้เรียบร้อยนะครับถ้าเกิดว่าใครมีโรคประจำตัวใดๆนะครับอย่าลืมขอใบรับรองแพทย์ฉบับภาษาอังกฤษแนบติดตัวไปด้วยนะครับเนาะเพื่ออะไรเพราะว่าถ้าสมมติว่าน้องๆไปอยู่ที่นู่นแล้วนะครับใบรับรองแพทย์นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะเจ้าที่โรงเรียนแล้วก็บุคคลใกล้ชิดของเราที่ดูแลเราที่นู่นนะครับเขาจะได้ทราบว่าเราเราเนี่ยเป็นยังไงเราเป็นโรคประจำตัวอะไรและจะได้มีวิธี หาวิธีทางป้องกันแก้ไข และถ้าเกิดว่าถึงขั้น admit ต้องส่งโรงพยาบาลเนี่ยทางคุณหมอที่ที่ที่นิวซีแลนด์เขาจะได้ทราบครับ ว่าเราแพ้ยาอะไรหรือว่าเราเป็นโรคประจำอะไร เขาจะรักษาได้ถูกต้องนะครับสำคัญนะครับอย่าลืมเนาะ อ่ะเรามาต่อที่ข้อที่สามกันเลยนะครับ อันนี้กรณีที่ต้องทำประกันการเดินทาง นะครับ ติดต่อบริษัทประกันโดยตรงได้เลย ตรงนี้นะครับน้องๆก็คือโดยทั่วไปแล้วน้องๆจะมีประกันสุขภาพเนี่ยซึ่งทางโรงเรียนนะเป็นคนทำให้อยู่แล้วเนาะแต่ใน ในขณะที่เดินน้องๆเดินทางเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ถ้าเกิดจะสร้างความอุ่นใจนะครับก็ก็อาจจะทำประกันการเดินทางเพิ่มเติมมาอีกก็ได้ หรือจะไม่ทำก็ได้นะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ย คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะทำให้กับน้องๆด้วย อย่างเช่นว่า ประกันเช่นกระเป๋าหายอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ กรมธรรม์แล้วก็ ราคากรมธรรม์ที่น้องๆแล้วก็คุณพ่อคุณแม่จ่ายไปครับว่าจะ cover หรือว่าครอบคลุมอะไรบ้างอันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครสะดวกที่จะทำหรือว่าใครสะดวกที่จะไม่ทำอันนี้ก็ก็เก็บไว้พิจารณานะครับแล้วสามารถโทรถามบริษัทประกันที่ที่มีชื่อเสียงเนาะอย่างเช่นออของ เอ ไอ เอ แบบนี้ก็ได้ครับ Chartis อะไรเงี้ยครับเนาะก็ลองติดต่อประกันหรือว่าบางบางครอบครัวก็คือทำประกันไว้กันอยู่แล้วนะครับ ก็ลองติดต่อเอ่อคนที่ดูแลเรื่องประกันของของครอบครัวไว้นะครับ ว่าถ้าเกิดว่าจะทำประกันเดินทางต่างประเทศเนี่ยเราจะ ทำยังไงได้บ้างนะครับ ลองติดต่อดูนะครับสำคัญคือจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับ ข้อต่อไปคือข้อที่สี่นะครับ เรื่องของการเงินนะครับ การแลกเงินสดนะครับ แล้วก็การทำ travel card นะครับ ก่อนที่จะเดินทางน้องน้องๆก็ควรจะต้องแลกเงินเป็นสกุลเงินนิวซีแลนด์นะครับ เราสามารถติดต่อกับสถาบันการการเงินใกล้ๆบ้านได้เลยนะครับ ว่า พี่โอแนะนำนะครับให้โทรไปสอบถามก่อนว่าเขามีสกุลเงินนิวซีแลนด์ให้แลก หรือเปล่า แล้วมีเท่าไหร่นะครับหรือเรียกว่าเขาเรียกว่าภาษา ภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าโทรไปจองนะครับ โทรไปจองเงินนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาเงินไปแลกนะครับ พี่โอแนะนำนะครับว่าควรติดตัวไปสักประมาณ หนึ่งพัน เหรียญก็เพียงพอนะครับ เพราะที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยใช้วิธีการ โอนเงินเข้าในบัญชีที่นู่นก็ได้สำหรับคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่เมืองไทยนะครับ พอน้องไปอยู่ที่นู่นแล้วน้องต้องเปิดบัญชีใช่ไหมครับ ก็ใช้วิธีการแบบนั้นก็ได้ หรืออีกอันหนึ่งนะครับใน ในยุคหลังๆมาเนี่ยนะครับก็คือการการทำ travel card นะครับ การทำ travel card คืออะไรนะครับ เดี๋ยวพี่โอขอขยายความนิดนึงเนาะ travel card คือบัตรเครดิตหรือบัตรเติมเงิน รูปแบบหนึ่งที่สามารถใช้แลกสกุลเงิน ต่างประเทศได้นะครับ สามารถใช้เกิดเงินสด เอ ที เอ็ม ได้นะครับ สมมติว่าเราเดินไปช้อปปิ้งที่นิวซีแลนด์เนาะกำลังเดินอยู่ Queen Street เลย เรามีบัตร Travel Card อันนี้นะครับ เอ่อ เราต้องการที่จะซื้อของก็ร้านค้าเหล่านั้นก็จะรับบัตร Travel Card หรือบางคนต้องการเงินสดนะครับ ก็คือสามารถใช้ไปเสียบที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้เลย ตรงนี้คือ Travel Card นะครับ เท่าที่พี่โอทราบมานะครับ แล้วก็เป็นที่นิยมก็จะมีของธนาคารกรุงไทยนะครับ ยังไงก็น้องๆลองให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองไปติดต่อที่ธนาคารได้นะครับ ส่วนเรื่องของค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ลองถามเขาดูเนาะว่าค่าธรรมเนียมอะไรต่างเป็นแบบไหนยังไงนะครับ แต่จากประสบการณ์ของนักเรียนพี่โอที่ผ่านมาเนี่ย ค่อนข้างจะสะดวกสบาย แล้วก็ค่าธรรมเนียมไม่ได้สูงมากนะครับ พี่โอว่า Travel Card เนี่ยก็สะดวกดีนะครับ ติดตัวไปด้วยในการเดินทางเนาะ ต่อกันเลยนะครับน้องๆ ข้อที่ห้า เทคนิคการจัดกระเป๋าเดินทางนะครับ อันนี้พี่โอใช้ประสบการณ์ตรงจากของพี่โอเองเลยนะครับ เพราะว่าพี่โอต้องเดินทางบ่อยมากนะครับ จากประสบการณ์ที่พี่โอเคยไปเรียนต่อมาที่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับ แล้วก็หลังจากกลับมาเนี่ยพี่โอก็ต้องเดินทางไปเยี่ยม ไปรับไปทำไปประชุมสัมมนานะครับ เอ่อ ทางโรงเรียนในนิวซีแลนด์นะครับ หรือโรงเรียนในประเทศอื่นๆเนี่ยก็เชิญพี่โอมา แล้วก็พี่โอก็เดินทางต่างประเทศเพื่อไปดูโรงเรียนไปเยี่ยมชมนะครับ เพราะฉะนั้นพี่โอค่อนข้างที่จะเดินทางบ่อยนะครับ ประสบการณ์ครั้งนี้นะครับ ก็เลยเอามาเป็นเทคนิคในการจัดกระเป๋าเดินทางให้กับน้องๆนะครับ หรือคุณพ่อคุณแม่นะครับ ท่าน ท่านไหนที่กำลังจะจัดกระเป๋าให้ น้องๆนะครับ ก็ ลอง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 ฟังเทคนิคนี้ก็ได้นะครับ อ่ะเรามาเริ่มต้นข้อแรกกันเลยนะครับ จะมีทั้งหมดอยู่ แปด ข้อนะครับผม ข้อแรกก็คือในการทำ list นะครับทำ list ว่าเราต้องการเตรียมอะไรไปบ้าง เอากระดาษ เอ สี่ มาหนึ่งใบนะครับ แล้วเขียนไปเลยเนาะ list อ่ะแต่ก่อนแต่ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวลืมพูดไป ก่อนหน้านั้นก็คือว่า พี่โอเนี่ยจะทำเอาเสื้อผ้าหรือว่าข้าวของเครื่องสำอางอะไรต่างๆ ที่จะใช้ในการเดินทางนะนะครับ เอามาแบ่งเป็นหมวดหมู่ เอามาวางกองบนเตียงก่อนนะครับ อย่างเช่นว่า เสื้อแขนยาว เสื้อกันหนาว อะไรพวกนี้นะครับ เป็นหนึ่งกองนะครับ เสื้อแขนสั้นนะครับ หนึ่งกอง เสื้อแขนยาวหนึ่งกอง ชุดนอนหนึ่งกอง ชุดชั้นในหนึ่งกองอะไรอย่างเงี้ยครับ สบู่แชมพู อะไรต่างๆนะครับ ก็แบ่งมาเป็นแต่ละประเภทไปนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าจะเอาไปทั้งหมดนะครับน้องๆ ก็คือเราจะมาดูก่อนคัดสรรนะว่าอันไหนเอาไปไม่เอาไปดีบางทีก็รักพี่เสียดายน้องนะครับ เดี๋ยวค่อยมาตัดสินใจก่อนพับแล้วก็ม้วนเก็บใส่ในกระเป๋านะครับอ่ะย้อนกลับมาที่ข้อหนึ่งทำไมต้องทำ list อ่าหลังจากที่เอามากองแล้วนะครับน้องๆ พอเราอ่ะ พินิจพิจารณาแล้วว่าจะเอาเสื้อตัวนี้แหละไปเสื้อตัวโปรดของฉัน ก็ม้วนๆเก็บใส่กระเป๋าแล้วก็เช็คไปนะนี่คือการทำ list ใช่ไหมครับ อย่างเช่นเข้าเข้าของเครื่องใช้ใช่ไหมครับ บางทีครีมทาผิวยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้อะไรพวกนี้นะครับ ก็เอ๊ะเอาเอายี่ห้อนี้ไปดีกว่าเช็คไปนะครับ นี่คือ เทคนิคแรกคือการทำ list รายการ หมายรายการที่จะจัดลงกระเป๋านะครับอ่ะข้อที่สองละมาดูเรื่องของเสื้อผ้ากันนะครับ พี่โอแนะนำนะครับว่าเสื้อผ้าต่างๆนะครับ เราควรจะเตรียมไปสักให้จินตนาการว่าเราเดินทางไปประมาณสักหนึ่งหรือสองสัปดาห์แบบนี้ครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยน้องๆเวลาไปอยู่โฮมสเตย์น้องๆก็สามารถซักเสื้อผ้าได้ใช่ไหมครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ที่นู่นแล้วนะครับ เวลาเราคิดว่าเราเราต้องการตัวอย่างเช่นเสื้อกันหนาว ถ้าเกิดเสื้อกันหนาวคิดว่า เอ๊ะคุณภาพที่เรามาจากเมืองไทยเนี่ยยังไม่พอกันหนาวพอต้องการจะซื้อเพิ่มที่นู่นอย่างเงี้ยเราก็ค่อยสามารถบอก host นะครับว่าเออฉันต้องการที่จะซื้อสนับเพิ่มเติมอะไรเงี้ยพาไปซื้อหน่อยได้ไหมแบบนี้ก็ได้นะครับ เตรียมไปสักประมาณ หนึ่งหรือสอง สัปดาห์ก็พอเนาะข้อสามนะครับ เรื่องเครื่องสำอางต่างๆ เครื่องประทินผิวอะไรต่างๆนะครับ พี่โอแนะนำว่าเตรียมไปเฉพาะเป็นแบบ travel set พอ อย่างเช่นสบู่ ครีมครีมอาบน้ำ นะครับ ก็คือเป็นแบบกระปุกที่ไม่เกิน ห้าสิบมิลลิลิตร อะครับ ขวดที่ไม่เกิน ห้าสิบมิลลิลิตร เนาะ หรือสบู่แชมพูอะไรเงี้ย ทุกอย่างไม่เกิน ห้าสิบมิลลิลิตร คือเขาเรียกว่าเป็นแบบ travel set นะครับ แค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะครับ พอเราใช้เสร็จแล้วใกล้ๆจะหมด เราค่อยไปซื้อเพิ่มเติมที่นู่น เพราะว่าอะไร เพราะว่าสิ่งของเราเนี่ยครับน้องๆ มันค่อนข้างที่จะมีน้ำหนัก หรือถ้าเกิดว่าใครคิดว่าไม่สะดวกในการใช้สิ่งของเล็กๆเหล่านี้ ก็นำเป็นแบบ ขวด size big ไปเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าเอาไปเป็นอย่างละหนึ่งพอ อย่างเช่นว่า size big ของแชมพูครีมนวดผมครีมทาผิวแบบนี้ครับ ก็เอาไปแบบใหญ่ๆอย่างนั้นนะ อย่างละอัน ข้อนั้นก็พอนะครับ สรุปก็คือ เอาเป็นแบบ travel set นะครับ หรือจะซื้อแบบไซส์ใหญ่ไปเลย แต่เอาไปชนิดละหนึ่ง หนึ่งขวดใหญ่ก็พอนะครับ ข้อที่สี่ก็คือรองเท้าแล้วก็ถุงเท้านะครับ ที่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับ น้องๆ น้องๆจะต้องใช้กำลังขาค่อนข้างจะเยอะ หรือว่าเดินเยอะนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยรองเท้านะครับ พี่โอแนะนำเป็นแบบ running shoe เป็นแบบที่รองเท้าผ้าใบ ที่เราใส่และสะดวกสบาย ไม่กัดเท้าเรานะครับ คอย support เท้าเราแบบนี้นะครับ เอาไปสองคู่นะครับ หรือว่าบางคนอาจจะแบบ budget คุณพ่อคุณแม่ให้ตังค์เยอะหน่อย เอาไปคู่เดียวก็พอ แล้วค่อยไปซื้อเพิ่มเติมเอาที่นู่น พอเห็นคู่นี้ใกล้ๆจะชำรุดแล้วนะครับ ก็ ก็ค่อยไปซื้อที่นู่นก็ได้ แต่ว่าพี่โอจะเอาไปสองคู่นะครับ เสร็จแล้วก็รองเท้าแตะสักหนึ่งคู่ก็พอนะครับ สำหรับใส่ในช่วงหน้าร้อน ส่วนถุงเท้าล่ะ ถุงเท้าก็เอาไป ประมาณสักหนึ่งโหลก็ก็ได้ครับเนาะแล้วก็แนะนำว่าถุงเท้าเนี่ยควรจะเป็นถุงเท้าที่มีความหนา นะครับแล้วก็ สามารถกันหนาวได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าบางคนน่ะชอบใส่รองเท้าผ้าใบแล้วก็ถุงเท้าที่ไม่โชว์ข้อแบบเนี้ยนะครับแบบนั้นก็ได้นะเออใส่ในช่วงซัมเมอร์อะไรเงี้ยหรือฤดูใบไม้ผลิอะไรเงี้ยโอเคครับแต่ว่าถ้าเกิดน้องๆไปใส่ช่วงหน้าหนาวหรือใบไม้ร่วงเนี่ยโอคิดว่ามันไม่น่าจะป้องกันความหนาวได้เพราะฉะนั้นเนี่ยความหนาของถุงเท้าเนี่ยควรที่จะกันหนาวได้นะครับข้อที่ห้านะครับอันนี้สำคัญเหมือนกันเนาะเรื่องปลั๊กไฟนะครับควรจะเตรียมแบบไหนไปดีพี่โอแนะนำว่า เป็นแบบปลั๊กพ่วงนะครับที่มันมีเสียบได้หลายๆอันเนาะแล้วก็นอกจากปลั๊กพ่วงแล้วนะครับก็เป็นตัวตัวแปลงไฟหรือว่าอะแดปเตอร์เนี่ยเออเอาไปอีกหนึ่งอันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเต้าไฟที่เสียบไฟบ้านที่นู่นนะครับ shape มันจะลักษณะ shape ของปลั๊กอะครับมันจะไม่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาตัวที่แปลงไฟเป็นหนึ่งอันแล้วก็ปลั๊กพ่วงหนึ่งอันนะครับเวลาเราต้องการที่จะชาร์จแบต ต้องการชาร์จมือถือชาร์จแล็ปท็อปเอ่อเสียบที่เหน็บผมเครื่องเป่าผมของเราเนี่ยเราจะได้เสียบได้หลายๆอันนะครับตรงนี้ก็ก็เตรียมแบบนี้ไปแล้วกันเนาะข้อที่หกนะครับสำหรับน้องๆบางคนนะครับที่มีโรคประจำตัวแล้วก็จะต้องทานยาสม่ำเสมอทานทุกวันแบบนี้นะครับก็คือนอกจากไอตัวที่เราจะต้องทานแยกไว้สำหรับตัวที่ต้องถือขึ้นเครื่องเวลาทานไว้บนเครื่องแล้วเนี่ยเราจะต้องเตรียมแบบเยอะๆเยอะๆเลยใช่ไหมครับก็คือเอาโหลดในกระเป๋าเดินทางไปแบบนี้ครับยา ประจำของเราเนี่ยควรจะต้องมีฉลากนะครับว่าเป็นยาชนิดไหนประเภทอะไรและที่สำคัญ พี่โออยากจะแนะนำว่าถ่ายเอกสารใบรับรองแพทย์นะครับแปะเข้าไปในในเซตของยาของเราด้วยเนาะเพราะว่าเวลาถ้าเกิดว่าเรา ถูกตรวจ จาก immigration หรือว่าตม.ที่นู่นเนี่ยครับเขาจะได้ทราบว่ายาชนิดนี้คือยาประเภทอะไรนะครับและมีความจำเป็นและความสำคัญต่อตัวเราแบบไหนยังไงนะครับจะไม่ต้องไปยืนอธิบายให้เขาอะพอเขาเห็นเอกสารเขาก็รู้แล้วนะครับเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วใช่ไหมครับในเรื่องของยาแบบนี้ก็โอเคนะครับต่อมาก็คือข้อที่เจ็ดนะครับบางคนกลัวอดพวกอาหารแห้งต่างๆไม่ว่าจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับจากยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับโจ๊กคัพอะไรอย่างเงี้ยเอาไปด้วยได้นะครับแต่ว่าเออก็คือเอาไปเพียงพอสำหรับเบื้องต้นสำหรับช่วงระยะเวลาแรกๆก็พอนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็คือเดี๋ยวเราไปซื้อเพิ่มเติมที่นู่นได้จากร้านเอเชียร้านจีนร้านไทยหรือร้านซูเปอร์มาร์เก็ตที่เป็นที่ของฝรั่งคนนิวซีแลนด์เลยแบบเนี้ยอาหารเอเชียก็มีขายนะครับก็เตรียมไปสำหรับหนึ่งหรือสองสัปดาห์แรกก็พอนะครับ อ่ะข้อที่แปดข้อสุดท้ายนะครับอย่างพี่โอเองเนี่ยพี่โอมีปัญหาเรื่องของสายตาใช่ไหมครับพี่โอก็ต้องมีแว่นตา ไปด้วยหรือใส่คอนแทคเลนส์นะครับพูดสำหรับคนที่มีแว่นตาก่อนนะครับไม่ว่าจะสั้นหรือยาวนะครับก็คือหรือเอียงอะไรก็แล้วแต่นะครับเตรียมแว่นไปสองอันนะครับเผื่อว่าแว่นอันแว่นที่ใส่เราประจำหายหรือชำรุดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะได้หยิบอีกอันหนึ่งมาใช้แทนได้นะครับเพราะว่าร้านแว่นที่นู่นนะครับค่อนข้างจะราคาสูงมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเตรียมไปสองอันนะครับส่วนคนที่ใช้ contact lens นะครับก็คือเออเตรียมไปเยอะๆได้เลยเพราะว่า contact lens มันไม่ได้หนักแต่ว่าสิ่งที่มันจะมาคู่มากับตัวของ contact lens นะก็คือน้ำยาล้าง contact lens อันเนี้ยก็คือเตรียมไปสองกระปุกใหญ่พอหมดแล้วเนี่ยค่อยไปซื้อเพิ่มเติมที่นู่นแต่ต้องแอบบอกว่าน้ำยาล้าง contact lens ที่นู่นนะราคาสูงอยู่เหมือนกันแต่ว่า เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายเนาะถ้าเกิดเตรียมไปเยอะเกินก็จะหนักกระเป๋า ตัดใจนะครับเตรียมไปสองกระปุกใหญ่พอนะครับแล้วค่อยไปซื้อเพิ่มเติมเอาที่นู่นนะครับเนาะอันนี้ก็สรุปแล้วก็คือแปดข้อนะครับที่เป็นเทคนิคการจัดกระเป๋าเดินทางสำหรับพี่โอที่จะมาแบ่งปันแชร์กับน้องๆแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับสำหรับคลิปนี้จบลงไปแล้วนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆนะครับก่อนจากกันไปในวันนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลในครั้งถัดไปนะครับเกี่ยวกับการเรียนต่อต่างประเทศนะครับไม่ใช่เฉพาะพี่โอเองนะครับแต่ก็จะมีพี่ๆท่านอื่นในทีมของ Learning Curve นะครับ ในการจะมาแบ่งปันข้อมูลใหม่ๆข้อมูลที่อัปเดตให้กับน้องๆและก็คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ